<laughs> ฝนไล่ฝนไล่ <laughs> ไปไป
โอ้ใหญ่มา
โอ้ยโอ้ยเพียอีกดอกนึง
ก เนี่ยสามดอกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยผู้ใดอีกดอกนึงเอาเก็บเก็บเก็บคล้ายๆเห็ดละโงกนะครับ
หนุบหนับ
เห็ดนี่แต่ว่ามันเป็นเห็ดใส่เดือน
ใช่โอ้ดูดิ
<laughs> พูน <laughs> ได้หลายแล้ว
หมานคักหมานคัก หวานแล้วมาเก็บเห็ดกันแล้ว ให้กันเก็บแล้ว
ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่นะครับ
จอดรอละ
พอได้คนละกงละแกง เห็ดรวมกลางป่ากลางโคกเบิง พูน เฮือนคนละแกงสองแกง
แจงแจกแจกเยอะแยะเลย
พูน พูน
เออ
พูน
เออ เอาโลด
โอ้ <laughs> เบิงเพิ่นหาแล้วบัดที่นี่ตามอีสานบ่เจ้าไปหาบ้างในป่านะครับสิได้บ่ได้ก็รุ่นกันเบิงตาม อุ้ยเบิง
พุดพุดพุด
ตุ๊บปุ๊บตุ๊บปุ๊บ พูดละ
พุดพุดอันนั้นดอกใหญ่มากเดี๋ยวไปเก็บตรงนู้นมาตามมาตามมาอันนี้ดอกใหญ่มากสวยมาก
เฮ้ย
มาเลยมาเลย
นี่นี่นี่
มาเลยอันเนี้ยจ้ริงๆอันเนี้ยบิ่มชอบกินมากเลยนะมันกรุบหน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 ับ
โอ คล้ายๆเห็ดละโงกนะครับ เห็ดนี่แต่ว่ามันเป็นเห็ดใส่เดือน
ใช่โอ้ดูดิ
<laughs> นาน เห็ดเห็ดน้ำหมากบ่ให้เบิ้งบรรยากาศในป่านะครับ แบบนี้แหละ <laughs> พูดละ งอกงอกแงกแงก <laughs> เจอไหมลูก <laughs> โอ้ <laughs> มันสิเป็นป่าโป่ง บ่บ่เป็นตาย่านนะครับ แต่ว่าป่าใหญ่ถ้าคนบ่ชินบ่คุ้นก็สิ อาจสิหลงได้
พักพักก่อนนั่งเดียว
พูดละ
อืม
นายกินน้ำยัง ฮะ กินน้ำหรือยัง
ยังค่ะเก็บเห็ดก่อน เออเออน้องยางน้องยาง เอาใส่มาลูกเอากินน้ำ ขอพัก ขอพักขอพัก
พักเบรกพักเบรก
เออพักเบรกเอาพักเบรก
หวานพูดตาม
<laughs> เพิ่นสิพักเบรกกินน้ำวะ
น้องหวานนะ
<laughs> ตู้ ยกเลยเหรอ <laughs> โอ้คนเก่ง
หน้า
คนขยันเว้ย
หน้ามันปูตรงนี้เยอะเลยนะ
เฮ้ยมันฟู
ไหนตรงไหน
หวานพากันเก็บแล้ว หน้ามาสิลูกหน้า
หืม
หน้าแม่แม่เรียกต้องมาลูกเอาหวานเก็บ หวานเก็บ ดีน่าเก็บรีบเก็บมาเอาน้ำมา หน้าน่ะตั้งใจทำหน่อยเก็บเห็ดแล้วเก็บ หวานเก็บใส่มา มาเก็บ เนี่ยเยอะเลย
<laughs> เห็ดมันปู
อุ้ยอุ้ยนี่
เห็ดเหลืองเหลือง
นี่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 เห็นแล้วเออโอ้ยหมานคักหมานคักหมานคัก หวานแล้วมาเก็บเห็ดกันแล้ว ช่วยกันเก็บแล้ว เก็บแล้วก็ไปใส่ตะกร้า
แล้วจะเอาไปทำ
นี่อีกสองสามดอก
ไหน มาน่ะ
แมงง
เก็บดอกใหญ่ๆก็พอน่ะ
นี่
โอ้เพิ่งโผล่เหรอ
อืม สองดอกเห็นไหม
สวยเลยอร่อยนะ หนึบหนับกรุบกรับอร่อย โอ
โอ้้
ช้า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 ๆจะมาใส่ตะกร้า
จังไดอะแมงงองแงงเขาอ่ะ <laughs> สู้ไม่สู้แมงงองแงง
อ่ะ สู้ไหมคะ
อืม
<laughs> ไปค่ะ
ไปออกไปทางนู้นทางโป่งๆนู่น
มา
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อืม
มีอีกไหม เอาช่วยกันมองเห็นหน่อยแล้ว โอ้โหติดแล้วเนาะยกขาขึ้น
<laughs> ออกมาหมองโป่งๆออกมาหายใจจักหน่อยเนาะครับเนาะ
แต่ว่ามันไม่มีลมเลยค่ะ
<laughs> เพราะว่ามันร้อนมากเลย <laughs> โอ้ มาหมองโป่งๆหมองเป็นทางยังซี่แหละนะครับยังซี่ก็สิเป็นหมองโป่งโล่งโอ้ยังซี่หายใจสะดวกแบบเนี้ย
เออเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยเห็ดใหญ่เห็ดใหญ่เก็บมา
เอาเจออะไรอีก เจออะไรอีก
เห็ดเห็ด
เห็ดอะไร
ใช่ไหมล่ะไหนเอามาชูป้าสิเก็บมา
โชว์ดิ ไหน
ไวๆสิ
เพื่อสิเก็บได้เละเบิดโอ้
มันจะใช่ไหมน่ะแต่ไม่ใช่ไปหยิบ
มันไม่ไม่มันไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ออกมา
ขอหัก
ออกมาระวังหนามด้วยอย่าไปทางนู้น เออ ออกมา
เห็ดจมูกวัวจมูกควา
ใส
ยดูใหญ่มา
่ โอ้ยโอ้ยเพียอีกดอกนึง
ก เนี่ยสามดอกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยผู้ใดอีกดอกนึงเอาเก็บเก็บเก็บเลย
โอ้โหเดี๋ยวจะโชว์นะหนึ่งสองสาม
โอ้ยนี่ลูกมันมีอีกลูกมันอีก
โอ้ยมีลูกด้วยโอ้โห
ลูกมันอีก
ลูกน้อยอืมอ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ ยนี่เห็ดจมูกงัวนะครับแบบนี้ถ้าจมูกควายสีออกดำๆแน่
ดำหน่อยใช่ไหม
อืมเก็บมา
อุ้ยอันนี้เป็นตุ่มๆเลย
อู้
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
อู้ผู้ละ <laughs> มีอีกวะ
โอ้มีลูกมันดูดิ
เปิดเบิ้ง
เนี่ยเนี่ย มันเกิดกับพ่อกับแม่มันแหละ เนี่ย
<laughs> ผู้ละโอ้มองจุ่มเดียวเนาะ
อืมหลายดอกเลย
เอาใส่ปูน ได้หลายแล้ว
ไปต่อ
เบิ่งเนี่ยชีวิตทรหดคักจริงวะหม่นป่า <laughs> หลบป่าเฝ้าหนีฝนนะครับ ดูล่ะ โอ้ เดี๋ยวก้มเดี๋ยวหมอบพอปะนั่นแหละ โอ้ย <laughs> มาทุลักทุเลแท้ <laughs> โอ้โหหนามตัวนี้แม่ โอ้ ไหนล่ะเออไหนล่ะทางไปเนี่ย มีแต่ปลาหนามด้วย เบิ่งเนี่ย ฝนก็สิมาเว้ยบึ้มบึ้มมาแล้วเว้ย พูล่ะ
น้ำเดินก้มหน่อยนั่นไงนั่นไง
น้ำเกี่ยวหน้าไม่ได้เมื่อกี้
หน้าไปหน้าไป มันกินไม่ได้เทเลย ไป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 
ไม่ต้องเก็บแล้วเดินแล้วเดินแล้วทีนี้กลับแล้ว นี่
ถ้ามันเมนนะ อย่าดู
ว่าแล้ววะ ฝนลงเม็ดแล้ว มันสิไปรอดด้วยกลางป่าปะนี่ไหม <laughs> พวกนี้ก็ตรงกระเทงไปทั่วที่ไป <laughs> โอ้ย หาทางกลับรถกับพ่ท่านได้พ่ออยู่ อยากไปทางใดเว้ย
หนีฝน
<laughs> ฝนไล่ฝนไล่ <laughs> ไปไป <laughs> โอ้มืดมาเลยนะครับ กลางป่า ถ้ามาตอนนี้บ่ทันนะครับห่างจากรถเป็นประมาณเกือบโลเศษๆนะครับไปฟ้าออกจากป่าเฮา